ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นค่ะ วันนี้วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2567 เป็นอีกวาระหนึ่งนะคะที่เราได้มาถวายความนอบน้อมณบุพพาราม ซึ่งเป็นสถานที่ที่นางวิสาขาได้ถวายเป็นพุทธบูชา ด้วยทรัพย์ที่ขายมหารดาปราสาทที่ลืมไว้ณพระเชตวันค่ะ เป็นจำนวน 9 โกฏบวกกับค่าสร้างอีก 9 ค่าฉลองอีก 9 93 ก็คือ 27 โกฏก็คือครึ่งหนึ่งของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีค่ะ เราทั้งหลายนั้นมีความเลื่อมใสปลื้มใจในคุณอันประเสริฐของหมู่พระอริยเจ้าทั้งหลาย จึงมาร่วมถวายความนอบน้อมในถิ่นอันประเสริฐนี้ค่ะ ด้วยการถวายเครื่องสักการะทั้งปวง ซึ่งในที่นี้ก็ได้ถวายธงฉัพพรรณรังสี อัญเชิญดอกไม้มาด้วยบางส่วนค่ะ ดอกไม้เอามาถวายบางส่วน พร้อมทั้งดอกไม้นะคะ ของหอม ถือทั้งถุงมาค่ะ เพื่อทำการถวายบูชาแด่พระพุทธเจ้าผู้เลิศ พระธรรมอันเลิศ หมู่พระอริยสงฆ์อันเลิศค่ะ ในขณะนี้ในสถานที่นี้ได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากนะคะ เนื่องจากการดูแลของภิกษุรูปหนึ่งที่ได้ดูแลมาเก่าก่อนนั้นได้จากไปค่ะ ก็เหลือไว้แต่พวกเราทั้งหลายที่จะมาทำการสักการะณถิ่นภายนอกเหล่านี้นะคะ ได้บูชาในพระพุทธเจ้าผู้เลิศ พระธรรมอันเลิศ หมู่พระอริยสงฆ์อันเลิศ ณถิ่นนี้ค่ะ นี่ค่ะ มาร่วมกันจัดถวายบูชาแด่พระพุทธเจ้านะคะ ซึ่งคิดว่าอัญเชิญมาจากกลุ่มของภิกษุณวัดเชตวันวรวิหารค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ก็ถวายพอสมควรจัดประดับตกแต่งให้งดงาม